สำหรับท่านที่รักและชื่นชอบไม้ที่มีกลิ่นหอมจากทั้งใบทั้งดอกแล้วรวมไปถึงดอกนั้นก็มีความสวยงาม นอกจากนี้ตัวทรงพุ่มเนี่ยถ้าหากปลูกเดี่ยวๆ ขึ้นเป็นพุ่มปนกอก็มีรูปทรงที่สวยงามกระทัดรัดพอสมควร แต่ถ้าเราปลูกเป็นระยะเวลายาวนาน ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมนั้นก็สามารถจะเจริญเติบโตสูงขึ้นไปได้เมตรถึง 2 เมตรเลยครับ ต้นที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือ lavender ซึ่งไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรา จึงจำเป็นจะต้องรู้จักอุปนิสัยใจคอของเขา แล้วก็ต้องเข้าใจความต้องการปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนของเขาเสียก่อน จึงจะนำมาปลูกไว้ในบ้านเรือนอย่างได้ผลดีอย่างที่เราควรจะได้จากเจ้าต้นไม้ต้นนี้ครับ มีกลิ่นหอม ดอกก็สวยด้วย ดึงดูดแมลงก็ดีมากๆเลย อย่างไรก็ตามถ้าจะปลูกต้องศึกษาปัจจัยแวดล้อม และก็รวมไปถึงอุปนิสัยใจคอของเขากับมือเย็นStudio ในตอนนี้ครับ เช่นเคยครับ มือเย็นStudio ต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้า lavender เพราะว่าอยากจะนำมาปลูกไว้ในบ้านเรือนนั่นเอง อย่างไรก็ตามอย่างที่มือเย็นโปรยไปในตอนต้นนะครับ ว่าตัวเขาเองนั้นไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเราแต่ก่อนเก่า เขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากเขตที่มีภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน ในที่นี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส สเปน และก็รวมไปถึงอิตาลีเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิด ไม่ได้คุ้นชินกับสภาพฝนหนักๆอย่างบ้านเรา โดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้า lavender ก็คือ Lavandula angustifolia โดยชื่อสกุล Lavandula นี้ก็มาจากรากศัพท์คำในภาษาละตินจากคำว่า lavare ซึ่งหมายถึงล้างหรือชำระล้าง ในที่นี้ก็มาจากพฤติกรรมของชาวโรมันในอดีตที่มีการนำใบและดอกมาใส่ในอ่างน้ำที่ตัวเองจะอาบน้ำนั้น ในว่ามีกลิ่นหอมแล้วก็ทำให้การอาบน้ำหรือการชำระล้างนั้นเกิดความสดชื่นขึ้นนั่นเอง นี่จึงเป็นที่มาของชื่อสกุล Lavandula นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ชื่อชนิด angustifolia ก็มาจากคำในภาษาละตินอยู่2คำก็คือ angustus หรือ angustus ซึ่งหมายถึงแคบแล้วก็ folia ซึ่งหมายถึงใบ ในที่นี้เอาคำสองคำมารวมกันก็พรรณนาถึงคุณลักษณะของเจ้า lavender ว่าจะมีลักษณะใบแคบยาวนั่นเอง โดยในชื่อไทยนั้นเราก็นิยมเรียกทับลงไปเลยว่า lavender แต่ในชื่อสามัญหรือ Common Name นั้นเราจะนิยมเรียกกันว่า English Lavender ทางนี้ไม่ได้เป็นเพราะว่าตัวเขาเองมีถิ่นกำเนิดอยู่ในอังกฤษแต่ประการใดเลยนะครับ แต่ในยุคสมัย Victorian นั้นก็ได้รับความนิยมจากคนในอังกฤษในการที่จะปลูกเจ้า lavender ไว้เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งนำมาใช้ประโยชน์จากการที่เขามีใบและดอกที่มีกลิ่นหอม จึงทำให้นิยม แล้วก็ถ้าหากเราไปอังกฤษในช่วงยุคนั้น เราก็จะพบเจ้าลาเวนเดอร์เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งในที่นี้เราเรียกว่า English Lavender ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นสายพันธุ์ที่มีการพัฒนาในพื้นที่ประเทศอังกฤษแต่ประการใด แต่เป็นนัยยะถึงการแสดงว่าเจ้าลาเวนเดอร์นี้ได้รับความนิยมปลูกในถิ่นที่อังกฤษมากๆนั่นเองนะครับ นอกจากจะเป็นพืชที่มีใบมีกลิ่นหอม รวมไปถึงมีดอกที่มีกลิ่นหอม แล้วก็เรียกแมลงได้ดีมากๆเลย จึงทำให้ชาวยุโรปในถิ่นที่ที่มีการปลูกลาเวนเดอร์นั้นรู้จักใช้ประโยชน์จากลาเวนเดอร์ในหลากหลายแง่มุม ไม่ว่าจะการนำมาสกัดเป็นน้ำหอม หรือการใช้ใบดอกในเชิงสมุนไพร รวมไปถึงการปรุงอาหารด้วย แต่สำหรับในบ้านเราแล้วเรานำมาปลูกก็เป็นเพราะว่ากลิ่นของเขามีลักษณะหอม เป็นเพราะกลิ่นของเขามีกลิ่นเฉพาะตัวแล้วดอกก็สวยงาม ดึงดูดแมลงได้ดี แล้วก็รวมไปถึงสีสันของใบที่มีลักษณะออกสีเทาเงินนี้ ก็จึงทำให้สวนนั้นสุขสว่างดูสวยงามตาแปลกตาขึ้นมา โดยเจ้าลาเวนเดอร์นั้นจัดเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุยืนยาวหลายปี อาจจะมีอายุยาวมากไปถึง 3 ปี 4 ปี 5 ปีก็เป็นไปได้เลยครับ โดยต้นที่มีอายุมากๆแล้วนั้น ก็จะเริ่มกึ่งมีเนื้อไม้โดยเฉพาะส่วนของลำต้นที่อยู่ติดกับพื้นดินนั้น ก็จะมีเปลือกผิวเรียบ แล้วก็จะมีเปลือกสีน้ำตาลอมเทา และบางกรณีที่มีอายุมากๆแล้ว ก็จะมีการแตกเป็นร่องตามแนวยาว มีความลึกแตกต่างกันไปตามอายุนั่นเอง ในส่วนที่อยู่ใกล้กับตัวปลายกิ่งนั้นก็จะมีสีเขียวอมเทา แล้วก็จะมีขนขึ้นปกคลุมด้วย รวมไปถึงใบที่ขึ้นเรียงสลับนั้นก็มีลักษณะอย่างเด่นชัดเลยก็มีลักษณะเป็นใบแคบยาว ปลายใบมนโคนใบสอบเข้าหาตัวก้านใบ และนอกจากนี้ลักษณะเด่นที่อีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวขอบใบนั้นก็จะจักมนตลอดทั้งขอบใบเลยครับ เนื้อใบจะเห็นเป็นสีเทาเงิน หรือจะเป็นสีเขียวอมเทา แล้วแต่สุดจะเรียกกันแต่เจ้าฟีลลิ่งก็จะออกเป็นสีเทาเงิน หรือเป็นสีเงิน ก็นิยามลักษณะของสีใบของเจ้าลาเวนเดอร์ได้เลยครับ รวมไปถึงการออกดอกนั้นก็จะออกดอกเป็นช่อเชิงลดตามปลายยอด โดยก้านดอกก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือเป็นก้านยาวมากๆเลย แล้วก็ตั้งตรงขึ้นมีขนสั้นนุ่มๆ ปกคลุมอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ และนอกจากนี้ตัวเชิงดอกนั้นก็จะมีใบประดับสีเขียวอมม่วง หุ้มโคนดอกย่อยอยู่ แล้วก็จะมีดอกย่อยเรียงตัวอัดแน่นเลย โดยดอกเหล่านี้ก็จะมีสีสันแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ของเขานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นกลีบสีดอกม่วงอมฟ้า สีชมพู สีฟ้าหรือสีขาว โดยโคนกลีบดอกนั้นเชื่อมติดกันเป็นหลอด ปลายกลีบดอกนั้นก็จะแยกออกเป็น2ริมฝีปากบนกับริมฝีปากล่าง โดยริมฝีปากบนนั้นจะแยกออกเป็น2แฉกเล็กๆ แล้วก็ริมฝีปากล่างนั้นจะแยกออกเป็น3แฉก และแน่นอนครับว่า ตัวเขาเองนั้นก็จะมีเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียที่อยู่ด้านใน ซึ่งทำให้แมลงนั้นจำเป็นจะต้องตอมดอมดม แล้วก็ช่วยในการผสมเกสร หากท่านเดินไปใกล้ในพื้นที่ของลาเวนเดอร์ที่มีการปลูกเป็นแปลงขนาดใหญ่ เราจะได้กลิ่นหอมแบบอโรมาที่โชยมาอย่างเด่นชัดเลยครับเนี่ยห่างไปประมาณสัก 1-2 เมตรเนี่ยเราก็จะได้กลิ่นหอมอย่างชัดเจนเลย แต่ถ้ามีปลูกอยู่ต้นอยู่จำนวนน้อยแล้วกอไม่ใหญ่นัก วิธีการจะสัมผัสกลิ่นของเขาก็มือเย็นก็แนะนำอย่างนี้นะครับ ว่าให้ท่านใช้มืออุ้มเบาๆแบบนี้นะครับ อย่าไปจับให้ถึงกับแรงนะ แล้วก็ลูบเจ้าตัวใบเนี่ยขึ้นแบบนี้นะครับ ประคองขึ้นไป กลิ่นของเขาก็จะติดอยู่กับที่ซอกมือเราเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็เราจะได้กลิ่นของเขาชัดขึ้น วิธีการนี้ใช้ได้กับไม้หอมทุกชนิดที่มีใบและดอกที่มีกลิ่นหอม ใช้วิธีการ จับเบาๆแบบนี้นะครับ อย่างที่มือเย็นเกริ่นไปในตอนต้นนะครับ ว่าเจ้าลาเวนเดอร์นั้นเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งมีสภาพภูมิอากาศเฉพาะตัวมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีฝน แต่ก็เป็นอากาศแห้งๆ แล้วก็ไม่ได้มีปริมาณน้ำฝนตกชุกเหมือนในบ้านเรา และด้วยการอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้จึงทำให้เขาทนแล้งได้นานพอสมควรเลย อย่างไรก็ตามไม่ถึงกับแล้งอย่างบ้านเรา ซึ่งมีความร้อนมีอุณหภูมิสูงมหาโหดแบบนี้ เราจึงพบได้ว่าถ้าหากเราปลูกเจ้าลาเวนเดอร์ในช่วงฤดูกาลที่เป็นเข้าสู่ปลายฤดูหนาว แล้วก็เริ่มจะเข้าร้อนแล้ว ต้นไม้อย่างลาเวนเดอร์นั้นก็ชะงักการเจริญเติบโต แล้วก็ล้มหายตายไปในที่สุด และนอกจากนี้แล้วการปลูกในช่วงฤดูฝนนั้นก็เสี่ยงมากๆเลย กับการถูกเข้าทำลายโดยเชื้อราและแบคทีเรีย เพราะว่าในกอนั้นก็สะสมน้ำและความชื้นไว้เยอะ จนทำให้เจ้าเชื้อราและแบคทีเรียที่อยู่โดยรอบนั้นเจริญเติบโตได้ง่าย แล้วก็เข้าทำลายเขาได้ง่ายเช่นเดียวกัน และสุดท้ายก็นำมาสู่ถึงการล้มหายตายไปในที่สุด ด้วยเหตุนี้การนำมาปลูกในบ้านเรือนมือเย็นแนะนำอยู่ 2 ประการนะครับ ประการแรกก็คือถ้าเราจะปลูกลงไปในดินโดยตรงจำเป็นเหลือเกินครับที่จะต้องพูนเนินดินสูงกว่าบริเวณโดยรอบ 50-60 เซนติเมตรขึ้นไปเลย ทั้งนี้เพื่อให้แน่ใจว่าเวลาฝนที่ตกลงมานั้นเนี่ยน้ำจะไม่ขังท่วมชื้นแฉะบริเวณผิวดินแล้วก็ระบายออกไปแบบนี้จะทำให้โอกาสรอดของลาเวนเดอร์ผ่านช่วงฤดูฝนมีได้มากขึ้น และนอกจากนี้แล้วปลูกลงในกระถางซึ่งปรุงดินให้ร่วนระบายน้ำดีให้มากๆเลย โดยการปลูกลงไปในกระถางนั้นก็ควรจะมีกระถางอีกใบหนึ่งซึ่งคว่ำลงแล้วก็วางเจ้ากระถางลาเวนเดอร์นะครับไม่ให้สัมผัสกับดินโดยตรงแบบนี้ก็จะทำให้มั่นใจได้ว่าความชื้นจากดินที่อยู่ด้านล่างขึ้นมานั้น ก็จะไม่ทำอันตราย แล้วก็สร้างความชื้นให้กับเจ้าตัวลาเวนเดอร์มากเกินไปนั่นเอง แบบนี้เป็นวิธีการในการปลูกเลี้ยงนะครับ ทั้งปลูกไปในดินโดยตรงให้มีพูนเนินดินสูงขึ้น แล้วก็รวมไปถึงปลูกในกระถาง โดยปรุงดินให้ร่วนระบายน้ำดีเป็นดีที่สุด โดยดินปลูกนั้นจะใช้ดินปลูก1ส่วน ผสมกับวัสดุที่ระบายน้ำได้ดีไม่ว่าจะเป็นหินภูเขาไฟเป็นเพอร์ไลท์1ส่วนแล้วก็รวมไปถึงใช้อินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีก1ส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยโดยตำแหน่งแห่งที่ในการปลูกเจ้าลาเวนเดอร์นั้นก็ปลูกในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันไว้เป็นดีที่สุดเลยนะครับหรือถ้าจะย่อหย่อนลงมาก็ประมาณสัก 6-8 ชั่วโมงต่อวันแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีเลยอย่างไรก็ตามในช่วงฤดูฝนนั้นการที่เราปลูกในพื้นที่กลางแจ้งได้รับแสงมากก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ก็ได้รับน้ำฝนเพิ่มมากขึ้นด้วย หลายท่านที่ปลูกในกระถางอาจจะจัดการแบบนี้ครับอย่างแรกก็คือในช่วงที่เกิดฝนตกหนักๆเราก็ย้ายเขาไปวางไว้ในพื้นที่ร่ม หลังจากที่ฝนหายไปแล้วเราค่อยนำเขากลับมาวางไว้ในที่เดิม หรือจะปลูกในพื้นที่โรงเรือนโดยมีหลังคาคลุมเป็นหลังคาพลาสติกใสซึ่งมีแสงส่องลอดลงมาได้แบบนี้ก็สามารถจะใช้ได้เช่นกันหรืออาจจะ advance หรือประยุกต์ขึ้นอีกหน่อยก็คือในช่วงฤดูฝนนั้นเรามีการเอาถุงพลาสติกคลุมบริเวณผิวหน้ากระถางไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำสะสมลงไปในดินโดยตรงมากๆนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ครับในการรดน้ำไม่แนะนำให้ท่านตั้งเวลาว่ารดน้ำทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้งแบบนี้สำหรับลาเวนเดอร์ไม่ควรทำ ใช้วิธีการนี้ครับก็คือสังเกตผิวดินถ้าแห้งหมาดลงแล้วเราค่อยเติมน้ำลงไปแบบนี้เป็นวิธีการจัดการการให้น้ำและความชื้นกับลาเวนเดอร์ได้ดีที่สุดเลยอย่างไรก็ตามในช่วงฤดูแล้งก็ให้น้ำทุกวันต่อเนื่องไปนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นอากาศบ้านเราโหดร้ายกว่าที่ ตัวแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมากๆเลยการให้น้ำก็จะช่วยชดเชยอัตราการคายน้ำที่ลดน้อยถอยลงไป อย่างไรก็ตามด้วยปัจจัยแวดล้อมสภาพภูมิประเทศถึงแม้ว่าในบ้านเราจะมีการพัฒนาสายพันธุ์เจ้าลาเวนเดอร์ที่สามารถจะปลูกในบ้านเราได้มีอายุยืนยาวเพิ่มมากขึ้นแต่ด้วยสภาพแวดล้อมก็ไม่สอดคล้องกับ ต่างประเทศในถิ่นกำเนิดของเขานั่นเองถึงแม้ว่าเจ้าลาเวนเดอร์จะเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุยืนยาวหลายปีหลายท่านก็พบว่าเราปลูกไปประมาณสักปีหนึ่งก็อาจจะล้มหายตายไปแล้วก็ปลูกใหม่ในที่สุด รวมไปถึงการปลูกแล้วจะต้องปลูกใหม่อยู่เรื่อยๆเพราะล้มหายตายไปด้วยเหตุนี้ครับสำหรับหลายๆท่านที่ไม่ได้มีพื้นที่อยู่ในเขตพื้นที่หนาวอย่างเชียงใหม่เชียงรายพะเยาทางด้านตอนเหนือของเรา แนะนำว่าถ้าท่านอยากจะปลูก lavender แนะนำให้ปลูกในช่วงปลายฝนต้นหนาวเป็นดีที่สุดเลยครับเราจะได้ชื่นชมความสวยงามและกลิ่นหอมของ lavender ต่อเนื่องไปอย่างน้อยอีกสัก 4-5 เดือนถ้าเกิดอากาศร้อนแห้งมากๆก็จะล้มหายตายไปในที่สุดเราก็ปลูกใหม่แต่ในพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นอย่างเช่นในเขตพื้นที่สูงแบบนี้เราก็มีโอกาสที่จะได้ lavender ที่มีต้นใหญ่โตต่อเนื่องไปเพราะว่าเราสามารถจัดการกับน้ำและความชื้นอย่างที่ผมว่าไปในตอนต้นก็จะมีโอกาสได้ทั้งดอกต้นใหญ่โตหอมแรงแล้วก็มีความสวยงามของทรงพุ่มด้วยนั่นเองครับ นอกจากนี้แล้วสำหรับท่านที่ปลูกเจ้า lavender อยู่ แล้วก็เจอปัญหาฝนตกชุกมือจะแนะนำให้ใช้ไตรสารแล้วก็ลามิน่าผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็น เพื่อป้องกันเชื้อราและแบคทีเรียในการเข้าโจมตีเจ้า lavender ของเรานะครับ รวมไปถึง ในส่วนอ่อนของพืชก็อย่าง lavender นั้นก็มีโอกาสที่จะถูกเจ้าเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเข้าทำลาย เราก็ใช้บูรินแล้วก็เมทาสารผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆเช่นเดียวกันสำหรับท่านที่ปลูกเจ้า lavender แล้วได้ผลดี มือจะแนะนำอย่างนี้นะครับว่าให้ท่านหมั่นตัดดอกของเขาออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งดอกที่ร่วงโรยไปแล้ว ก็จะทำให้เกิดการแตกยอดใหม่ได้รวดเร็วขึ้น เมื่อเราได้ยอดใหม่ ก็มีโอกาสที่เราจะได้เห็นดอกใหม่นั่นเองนะครับ และก็รวมไปถึงการสางใบแน่น ๆ ที่อยู่ในทรงพุ่มที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการสะสมโรคและแมลง เราก็จะทำให้เขาอยู่กับเราได้นานขึ้นนั่นเอง รวมไปถึงท่านที่มี lavender สูงใหญ่โตแล้ว แล้วก็แนวโน้มของ lavender นะครับในกิ่งที่มีอายุมากๆแล้ว ถ้าเขาโน้มไปติดดิน ก็มีโอกาสที่จะงอกรากออกมา เมื่อเขาสัมผัสดิน ก็ถ้ามีปริมาณมากแล้วแนะนำให้ตัดกิ่งนั้นออกพร้อมรากนำไปปลูก เป็นวิธีการขยายพันธุ์ที่ชัวร์ที่สุดในการที่จะขยายพันธุ์ lavender หรือจะใช้กิ่งแก่ในการปักชำไป ทำให้เกิดรากหากท่านปรุงเมนูอาหารตะวันตกบ่อยๆ การที่มี herb อย่างเจ้า lavender ปลูกไว้ในบ้านเรือน นอกจากจะได้ส่วนของใบและดอกไปประดับตกแต่งในเมนูอาหารหรือปรุงอาหารแล้ว ก็ยังจะได้ความสวยงามของดอก lavender และก็ใบที่มีสีเทาเงินทำให้สวนสุขสว่างตาขึ้นมา โดยไปถึงการสร้างสวนที่มีกลิ่นหอมก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ที่คนรักและชื่นชอบต้นไม้นิยมทำกันนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านได้ไปหามาปลูกกันสำหรับหลาย ๆ ท่านที่มีเคล็ดลับในการเลี้ยง lavender ได้ผลดีอย่างไร ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อแบ่งปันให้หลาย ๆ ท่านได้นำไปประยุกต์ใช้กันด้วย แล้วอย่าลืมว่าถ้าหากท่านปลูกต้นไม้และประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลาย โดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัด แล้วก็มาเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทย ซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรค แล้วก็ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่ และที่สำคัญก็คือ ไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างไว้ในสวนของเรา ให้เราต้องเป็นกังวลต่อตัวเราลูกของเรา แล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรารวมไปถึงระบบนิเวศของเรานะครับ โดยท่านสามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย และนอกจากนี้ท่านสามารถจะแอดไลน์เพื่อพูดคุยกับทีมแอดมินของ Apply Chem โดยช่องทางนี้หากท่านสั่งซื้อผ่านช่องทางไลน์แล้วก็จัดส่งได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วอย่าลืมถ้าท่านรู้ตัวแล้วว่าท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้เชิญชวนท่านให้กด subscribe ไว้ และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็รวมไปถึงกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับ ในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ Apply Chem ประเทศไทย แล้วก็ lavender ลาไปแล้วนะครับ สำหรับ lavender ในถิ่นกำเนิดของเขาในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั้นก็จะออกดอกในช่วงพฤษภาคมถึงกรกฎาคม แล้วก็อาจจะมีรอบ 2 ประมาณสักกันยายนถึงตุลาคม แต่สำหรับในบ้านเราแล้วเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวเมื่อไหร่ เรามีโอกาสจะได้เห็นดอกของเขา เพราะฉะนั้นวางไว้ในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันให้ได้มากที่สุดนะครับ รับรองได้เห็นดอกแน่นอน